สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมา ขยายพันธุ์ต้นหูเสือนะคะ นี่ค่ะ ต้นหูเสือหรือว่าเนียมหูเสือนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์กันนะคะ ว่าตอนนี้เขาเริ่ม เจริญเติบโต เต็มกระถางแล้วก็ จะย้อยออกมาข้างนอกกิ่งของเขาก็จะหักง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ปักชำตัดสองท่อนก็ได้นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดเป็นสองท่อนแล้วปักชำเดี๋ยวยอดของเขาก็จะแตกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดเป็นสองท่อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาตัด เพื่อขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะปักชำอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ จะได้แค่กิ่งเดียวนะคะ ถ้าเราตัดท่อนแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสองกิ่งนะคะ หูเสือเป็นไม้อวบน้ำนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่ง อย่างใบเขานี้เราก็เอาออกได้นะคะ เราก็จะตัดให้สั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ รดน้ำ บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ อันนี้ นี่ค่ะ ถ้าเราวางไว้นะคะ รากของเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เริ่มเป็นตุ่มๆแบบนี้นะคะ ชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ รากเขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ กล้องรู้สึกว่าจะรวนๆนะเนี่ย ถ้าเราเอาดินทับไว้เดี๋ยวเขาก็จะออกรากให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็เริ่มแตกรากแล้วนะคะ แล้วก็จะตัดเขาออกนะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ให้เยอะขึ้นนะคะ เพราะเขา ถึงจะเอาเขาไว้ เขาก็จะกิ่งหักนะคะ เพราะว่าใบของเขานี้มีน้ำหนักเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบำรุงใหม่นะคะ อันนี้ อันนี้ต้นเก่าที่เราได้ตัดกิ่งเขาออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ เอา ฮอร์โมนไข่ลดแล้วเราก็เอาดินเสริมขึ้นไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีต้นเล็กแตกออกมาอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะคะว่า กี่วันเขาจะเจริญเติบโตขึ้นมา ให้เราได้ขยายพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะพรวนดิน ในกระถางเก่านะคะ แล้วเราก็เอาใส่ เสริมขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะรู้สึกเอียงเอียงไปนิดนึงนะคะ ไม่ตรงไม่ตรงกระถาง นี่เราก็ มาเอาลงกระถางกันนะคะ ปักลงไปแบบนี้เลยนะคะ เขาอาจ วันแรกๆเขาอาจจะเหี่ยวหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพอรากเขาติดแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะสดชื่นขึ้นมานะคะ เห็นเขาเหี่ยวไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ยังไงก็รอดนะคะ เป็นไม้ที่ชำง่ายนะคะ ขออย่างเดียวอย่าให้เน่าก็แล้วกันนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ เนียมหูเสือขยายใหม่แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เขาแตกยอดมาเพราะว่ากิ่งเขาห้อยลงมานะคะ เขาก็จะตั้งแบบนี้ ส่วนข้างล่างนี้เขาเริ่มมีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มมีรากแบบนี้แล้วนะคะ ก็ จะปลูกแบบนอนต้นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้ยอดเล็กๆเขาแบบนี้นะคะ ได้เติบโตขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำให้ความชื้นเขา เราก็ปัก ชำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เองนะคะ ตอนนี้การขยายพันธุ์ของต้นหูเสือหรือเนียมหูเสือก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ขยายได้ แค่นี้นะคะ ทั้งหมดก็ได้สิบกระถางพอดีนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูการขยายพันธุ์ของ ต้นหูเสือหรือว่าเนียมหูเสือของเรานะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ